จังหวัดกาญจนบุรีจัดโครงการจังหวัดเคลื่อนที่บำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้ประชาชนครั้งที่ สิบสอง ในพื้นที่อำเภอท่าม่วงพร้อมนำหน่วยบริการด้านต่างๆไปให้บริการประชาชนวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ณ เทศบาลตำบลวังขนาย หมู่ที่หนึ่ง ตำบลวังขนาย อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี นายอธิสรรค์ อินตรา ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีเป็นประธาน เปิดโครงการจังหวัดเคลื่อนที่บำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้ประชาชนครั้งที่ สิบสอง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนายทัศน์เหลืองสะอาด ปลัดจังหวัดกาญจนบุรีกล่าวรายงานวัตถุประสงค์ และนายนพพล สุกิจปาณีนิจ นายอำเภอท่าม่วง ให้การต้อนรับและรายงานปัญหาความต้องการในพื้นที่ พร้อมด้วยนางสาวกิติยาจึงรุ่งเจริญกิจนายกเหล่ากาชาดจังหวัดกาญจนบุรี หัวหน้าส่วนราชการข้าราชการหัวหน้าหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ คณะผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านและประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมโครงการ โดยผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีได้พบปะพูดคุยกับหัวหน้าส่วนราชการผู้นำท้องที่และผู้นำท้องถิ่นและประชาชนที่มาร่วมโครงการ จากนั้นได้มอบทุนสนับสนุนจากกองทุนพัฒนาเด็กชนบทในพระราชูปถัมภ์ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจำนวนสี่กองทุน พร้อมทั้งมอบน้ำตาลทรายจำนวนหนึ่งร้อยกิโลกรัม ให้แก่โรงเรียนในพื้นที่เพื่อสมทบโครงการอาหารกลางวันของนักเรียน อีกทั้งยังมอบสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคถุงยังชีพแก่ประชาชนผู้ด้อยโอกาสจำนวนสองร้อยชุด หลังจากนั้นได้เยี่ยมชมหน่วยให้บริการประชาชนของส่วนราชการและองค์กรต่างๆ ที่ได้นำหน่วยบริการเคลื่อนที่มาให้บริการประชาชน ทั้งนี้การจัดโครงการเพื่อให้ประชาชนสามารถเข้าถึงการบริการและข้อมูลข่าวสารของภาครัฐได้อย่างทั่วถึงและเท่าเทียมกันตลอดจนประชาชนได้รับทราบนโยบายสำคัญของรัฐบาลกระทรวงมหาดไทยและส่วนราชการอื่นๆที่จะขับเคลื่อนสู่พื้นที่รวมถึงเพื่อให้หน่วยงานราชการได้มารับทราบปัญหาความเดือดร้อนและความต้องการที่แท้จริงของประชาชนเพื่อนำไปสู่การแก้ไขปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพและเกิดผลสัมฤทธิ์รวมถึงได้นำข้อมูลมาจัดทำเป็นแผนพัฒนาจังหวัดในปีต่อไป